ใหญ่ คนชรา เด็ก หรือทารกก็ตาม
ใครให้ไม่กล้าฟัก ไม่กล้าจะลงรัก กว่าลูกไม่โอทาน ไม่กล้าข้าวเพื่องไม่กล้าเกลือมาป้อน ให้ลูกน้อยไม่นอน
ตามท้องนา ชาวนากักน้ำไว้ในนา เพื่อหล่อเลี้ยงต้นกล้าและต้นข้าว ปลานานาพันธุ์มักจะเข้ามาอาศัยอยู่ ชาวนาจึงนิยมวางไซดักปลาไว้เพื่อบริโภค ประดิษฐกรรมไซนี้เป็นการใช้ไม้ไผ่จักสานอย่างง่ายๆ แต่ก็เต็มไปด้วยเทคนิคการหลอกล่อปลาให้มาติดกับ ในขณะเดียวกันก็แสดงออกถึงศิลปะเส้นสายอย่างเรียบง่าย
แล้วเอาหญ้าปิด แต่มาใส่
ลักษณะที่แสดงความคิดของชาวบ้านเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาคิดออกแบบ ด้วยการ จับอุปนิสัยของสัตว์ คือไม่ใช่เราเห็นรูปร่างแบบนี้แล้วว่าเขาไอ้นี่เขาจะต้องทำนี้นอกจากทำรูปร่างนี้กับเหมาะกับสภาพแวดล้อมแล้วเขาจะสังเกตอุปนิสัยของสัตว์ว่าสัตว์นี่มีอุปนิสัยอย่างไรแล้วเขาก็จะสร้างลักษณะของ เครื่องมือเครื่องใช้เนี่ยตามหน้าที่ของมันอย่างตัวไซเนี่ยนะฮะ อย่างรูปทรงเนี่ยที่มันยาวเนี่ยนะฮะ มันไม่กว้างเหมือนอย่างรอบเพื่อแนบกับร่องน้ำนะฮะเพื่อ ในที่กระแสน้ำไหลออกจากนาลงสู่ลำหนองเนี่ยหรือในร่องน้ำเนี่ยมันจะแอบระวางซ่อนอยู่ได้ง่ายนะฮะแล้วเราสังเกตอยู่อย่างไซเนี่ยมันจะมีปากทางเข้าของอยู่สองทางที่เสียบงา อันนี้สำหรับ ปลาที่สำหรับทวนน้ำอันนี้ปลาสำหรับตามน้ำ ลักษณะอย่างนี้มัน ได้สองอย่างเลยปลาตัวใหญ่ที่แข็งแรงหน่อยเนี่ยเราก็ได้ด้วยไอ้ปลาตัวเล็กๆเนี่ยเราก็ได้ด้วยนะฮะแล้วกระบอกที่มันยาวออกไปเนี่ยนอกจากปล่อยให้กระแสน้ำผ่านไหลไปได้แล้วเนี่ยนะฮะตามร่องเนี่ยมันยังเป็นตัวขังปลา ได้บรรจุปลาได้จำนวนมากถ้าสั้นๆเนี่ยปลามันจะมาดิ้นข้างๆนี่ปลาจะได้จำนวนมากเลย
ปลาที่หามาได้ชาวบ้านนิยมนำมาปรุงอาหารทั้งสดและแห้ง โดยหากวันใดจับปลาได้มาก ก็จะนำมาตากแห้งทำเค็มไว้กินวันหน้า ซึ่งเครื่องจักสานก็เข้ามาเกี่ยวข้องในการถนอมอาหารอีกเช่นกัน การจักสานตะแกรงต้องทำให้โปร่งเพื่อทำให้สิ่งที่นำมาตากนั้นแห้งเร็วไม่ขึ้นรา ศิลปะการจักสานเป็นงานที่ก่อให้เกิดความสวยงาม ความภาคภูมิใจ บ่อยครั้งที่ชาวบ้านชนบท ทุ่มเทภูมิปัญญาและฝีมือ เพื่อประดิษฐ์งานชิ้นเอกเฉพาะตนขึ้น ชนิดที่ใครเห็นใครชอบ ใครเห็นใครชม เช่นของอาสาหรือของมั่นนี้ เจ้าของบอกว่า ใครจะอ้อนวอนขอซื้อสักเท่าไหร่ก็ไม่ขาย คู่สามีภรรยาจะเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี เสมือนเป็นสัญญาแห่งความรักของคนทั้งสอง นอกจากนั้นเรายังมักพบเห็นเครื่องจักสานลายวิจิตรในงานบุญต่างๆเสมอ ในงานบุญนี้นอกจากเราจะเห็นเครื่องจักสานลวดลายงดงามแล้ว ชาวชนบทยังนิยมสวมใส่เสื้อผ้าด้วยผ้าทอวิจิตรตระการตาอีกด้วย ผ้าแต่ละผืนมีลวดลาย สีสัน ฝีมือการทอประณีตงดงาม ซึ่งแต่ละท้องถิ่นแต่ละภาคก็จะมีกรรมวิธีในการทอและรูปแบบของผ้าแตกต่างกันออกไป
สำหรับวัสดุและลวดลายนั้นยังได้บ่งบอกอะไรต่ออะไรอีกหลายหลายอย่างนะคะสอดแทรกลงไป ในทุกเส้นใยของผ้า เพราะ วัสดุนั้น จะบ่งบอกถึงสภาพภูมิ อากาศสภาพภูมิประเทศ เช่นฝ้ายนะคะก็เหมาะสำหรับเขตร้อน ไหมก็อบอุ่นขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะส่วนผ้าขนสัตว์นั้นแน่นอนต้องเป็นทางเขตหนาวนะคะนั่นเป็นการแบ่งอย่างง่ายๆทีเดียว สำหรับลวดลายแล้วยิ่งมีความละเอียดอ่อนที่ เราจะแยกออกไปเนี่ยได้หลายประการทีเดียวนะคะโดยเฉพาะเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์เพราะการที่เรามองเห็นเลยว่ากลุ่มชนนี้แต่งกายอย่างนี้เราสามารถจะระบุได้เลยว่าเขาเป็นใคร นะคะเป็นการ รวมกลุ่มกันโดยใช้เสื้อผ้านี่แหละค่ะเป็นเครื่องบ่งบอก นอกจากนั้นผ้าและลวดลายของผ้านั้นยังมีความสำคัญต่อความเชื่อนะคะความเชื่อประเพณีศาสนานะคะเช่นเมื่อก่อนเนี้ย ทหารผู้ชายเราเองเนี่ยค่ะที่จะออกทัพจับศึกนะคะยังต้องอาศัยชายสิ้นของแม่เนี่ยค่ะ ติดตัวไปเพื่อเป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันภัยนะคะส่วนเรื่องของประเพณีต่างๆตั้งแต่เกิดจนตายเลยทีเดียวก็ไม่พ้นผ้านะคะ
ด้วยความภาคภูมิใจในผลงาน เครื่องจักสานและผ้าลายวิจิตรเหล่านี้ได้ถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี บางชิ้นอายุร่วม100 ปี ส่วนเครื่องจักสานและผ้าทอที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ก็ได้นำออกมาใช้ทดแทนสิ่งที่ทรุดโทรมไป เพื่อรับฤดูการทำนาที่กลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่ง ท่ามกลางท้องนาที่กว้างใหญ่ หากเดินไปตามคันนาในภาคกลาง เราจะเห็นสิ่งประดิษฐ์ด้วยไม้ไผ่อย่างหนึ่ง เรียกว่าเฉลว ส่วนประกอบที่สำคัญของเฉลวที่ชาวชนบทอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนิยมทำ มีลักษณะเป็นห่วง9ห่วง นำมาผูกเข้ากับปลาสานที่มีช่องภายในตัว9ช่อง ต่อเข้ากับไม้ไผ่สานเป็นรูปรวงข้าว คำหลักคาถาจำนวน4หลัก แล้วนำไปทำพิธีแขวนไว้บนเสาไม้ไผ่บริเวณหัวนา
จุดธูปบอกนะบอกคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ก่อนธูปสามดอกนะ ทีนี้ก็เราก็มาบอกแม่นางธรณีอีกทีหนึ่ง บอกให้แม่นางธรณีก็ขอที่ทำกินที่ผืนเนี้ยไม่เป็นที่ของเราจะมาถือสิทธิ์ของเราไม่ได้ของเป็นของแม่นางธรณีเขา ขอทำกิน ก็บอกไม่ให้ตื่นให้ตกใจก็ให้แม่นางธรณีนะคุ้มต้นข้าวไม่ให้มีโรคมีภัย ถ้ามีสมัยใช้ควายก็คุ้มควาย คุ้มไถ จะแลกนาก็แลกเก้าต้นแล้วก็ถอนก้ามา เฉพาะเก้าต้น ปักลงไป ไอ้หลักคาถาเนี่ยก็มีไอ้หลักโค้งๆอ้อมต้นข้าวเนี่ยก็คือว่ากันไม่ให้ปูหรือไม่ให้อะไรมากัดต้นข้าว ตอนที่แม่โพสพโตขึ้นมา เขียวชอุ่มนะ เริ่มจะตั้งท้องแล้วก็ บรรดา เจ้าของก็เตรียมหาส้มหาหวาน หาข้าวแล้วแต่ยังก็เราหิวอย่างนั้นนะเตรียมไปให้แล้วก็ใช้ธงแดงมาผูกธงขาวมาผูก แม่โพสพท่านได้เห็นว่าอ๋อ นี่เขาเอามาให้แล้ว เราขึ้นยังนะทีนี้เราก็เอาปลาหลักคาถา ก็ลวงข้าวที่มัด ที่อยู่ในวงแล้วเราเกี่ยวนะแต่เราไม่เอาหมด เราก็เนว่าอย่าให้ต่ำเก้าต้น ข้าวลวงนะ แล้วก็ใส่กระบุงคอนเดินเลาะตามทุ่งนาเจอรวงข้าวเจอข้าวตกข้าวหล่นแล้วก็หยิบใส่มา เรียกแม่โพสพกลับขึ้นยุงเนอนะ
เฉลวจึงนับได้ว่าเป็นศิลปะของชาวชนบทอีกอย่างหนึ่งที่สร้างสรรค์โดยแรงบันดาลใจจากความเชื่อเพื่อขอบคุณบุญคุณแม่โพสพ ศิลปะพื้นบ้านจึงเป็นสิ่งที่ชาวชนบททำขึ้นเพื่อความจำเป็นในการใช้สอย โดยใช้ทรัพยากรในท้องถิ่น เนื่องจากการเดินทางติดต่อกับแหล่งซื้อไม่สะดวก ประกอบกับมีวัตถุดิบอยู่ใกล้ตัว ผลงานที่ปรากฏจึงเป็นการสร้างสรรค์เพื่อความอยู่รอด ผสมผสานเข้ากับประเพณีความเชื่อในสังคม เมื่อวันเวลาผ่านไป กระแสความเจริญของเทคโนโลยีต่างๆที่กระจายจากสังคมเมืองสู่สังคมชนบท พร้อมๆกับวัสดุพื้นบ้านนับวันจะลดน้อยถอยลงไปทุกที ชาวชนบทพากันหันมาชื่นชมผลิตภัณฑ์สมัยใหม่ที่มีสีสันแปลกตา จึงน่าเป็นห่วงว่างานจักสานและผ้าทอมือที่สะท้อนถึงความเป็นไทย จะยังคงอยู่คู่วิถีชีวิตชนบทไทยไปได้อีกนานเพียงไร